ค่ะ Tarot Whisper ยี่สิบ วันนี้นะคะก็มาในธีมของ Halloween นะคะ แล้วก็ วันลอยกระทงด้วยนะคะ ไพ่วันนี้ก็จะเลือกแบบที่มันเป็นดึงดูดเกี่ยวกับ Halloween นิดนึงนะคะ มีไพ่ให้เลือกสี่กองนะคะ เป็น Pick a Deck เหมือนเดิมนะคะ วันนี้หัวข้อที่เราจะทำนะคะ ก็คือเสน่ห์ในตัวคุณคืออะไรนะคะ เสน่ห์ในตัวคุณคืออะไร มีไพ่ให้เลือกสี่กองนะคะ วันนี้พิเศษสี่กองกองที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ สามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งกองเนาะ เพราะว่าเป็นการบอกเกี่ยวกับเสน่ห์ของคุณนะคะ ในแต่ละกองนะคะ โอเค เรามาดูกองที่หนึ่ง สอง สาม และก็สี่นะคะ เลือกกองที่สะดุดใจสะดุดตาแล้วก็ที่คุณชอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกองที่หนึ่งกันก่อนค่ะ ว่าเสน่ห์ของคุณคืออะไรนะคะ โอเค เรามาดูกองแรกกันเลยค่ะ เสน่ห์ของคุณคืออะไรนะคะ เสน่ห์ของคุณคืออะไร เดี๋ยวเก้เปิดทั้งหมดห้าใบนะคะ เสน่ห์ของคุณคืออะไรกองแรกนะคะ Knight of Cups ค่ะ ไพ่เดทนะ Hermit Queen of Wands นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น Justice นะคะ ตอนนี้ฝนตกเนาะ อาจจะแบบมีเสียงแทรกเข้ามาได้นะคะ โอเค เสน่ห์ของตัวคุณคืออะไรนะคะ คุณเป็นคนรักความยุติธรรมอันดับแรกเลยนะ เป็นคนรักความยุติธรรม ชอบความถูกต้องนะคะ เป็นคนตรงนะ ชอบบอกชอบไม่ชอบบอกไม่ชอบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรมค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่ายค่ะ คิดมากนะ เป็นคนโรแมนติก เอางี้ดีกว่า เป็นคนโรแมนติก คิด เอ่อ emotion เยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดราม่าง่ายนะคะ อ่า เป็นเสน่ห์ เสน่ห์ก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ มีแต่คนเข้าหา คนอยากพูดคุยนะคะ ดึงดูดใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ Queen of Wands คือเป็นคนที่ชอบวาง <laughs> จะบอกว่าถนัดในเรื่องวางแผนนะ หรือจะบอกว่ามีเสน่ห์ดึงดูดคนก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชอบวางแผนหรือมีเสน่ห์อ่ะ คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบมักจะชอบบริหารเสน่ห์ตัวเองนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ดึงดูดนะคะ แล้วก็จะรู้จักวิธีเข้าหาคน หรืออ้อนคนนะ ทำยังไงให้เขาสนใจ หรือทำยังไงให้เรามีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นคนที่เลือกกองนี้แหละจะถนัดเลยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรรู้จักบริหารเสน่ห์ตัวเองนะคะ แต่ว่าบางอารมณ์ก็เป็นคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ คือเอาง่ายๆเลยว่าถ้าออก ถ้าเป็นอารมณ์คือเหมือนกับเป็นสองอารมณ์เนาะ อารมณ์ที่อยู่นิ่งๆก็จะอยู่กับตัวเอง อยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะ แต่ถ้าบางอารมณ์ถ้าได้เจอเพื่อน ได้สังสรรค์ ได้อยู่ในพื้นที่ที่เราแฮปปี้มีความสุขคนคุ้นเคย ก็จะสวยงาม แล้วก็แบบว่ารู้จักบริหารเสน่ห์อ่ะ เป็นคนขี้เล่นหยอดคนอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนขี้เล่น นะ แล้วก็เป็นคนที่ จะบอกมีความเป็นแม่สูงก็ได้นะ คือเป็นคนดูแลเอาใจใส่คนอื่นนะคะ เห็นอกเห็นใจคนอื่น แล้วก็คิดเป็นคนคิดเผื่อคนอื่นมากกว่าว่าแบบคนนี้จะรู้สึกยังไงหรือทำอะไรคนนี้จะเป็นอะไรไหมคนนี้เตรียมของอันนี้มาหรือยังกินข้าวหรือยังคนนี้อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นคนที่จัดแจงดูแลเอาใจใส่คนอื่นได้อย่างดีนะคะ เป็นคนจิตใจดีนะ ชอบชอบดูแลคนอื่นนะ แต่ก็เป็นคนตรงๆนะคะ อาจจะบางทีเหมือนทำอะไรไปแบบ ชอบก็บอกไม่ชอบก็พูดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมา แต่ก็แบบรู้จักบริหารเสน่ห์นะ โอเคค่ะ นี่ก็คือกองที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาดูกองที่สองค่ะ ว่าเสน่ห์ของคุณและลักษณะนิสัยของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เสน่ห์ของคุณเป็นอย่างไร นะคะ เสน่ห์ของคุณเป็นอย่างไร เสน่ห์ในตัวคุณห้าใบค่ะ Three of Swords Hermit Seven of Pentacles Two of Wands แล้วก็ Four of Swords นะคะ อ่ะ เสน่ห์ของคุณนะ คุณเป็นคน เอ่อ จะบอกว่าอะไร เป็นคน เป็นคนเก็บรายละเอียด เอางี้ดีกว่า เป็นคนเก็บรายละเอียดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า เป็นคนที่จดจำเรื่องราวต่างๆได้ดีอะ เหมือนกับว่าเวลามีประสบการณ์เรื่องไหน หรือมีเรื่องราวความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องไหนอะ จะต้อง จะค่อนข้างเป็นคนที่เก็บรักษา เป็นอย่างดี เก็บความลับได้ดีนะคะ หรือเก็บของได้ดีรักษาของ อ่ะ เป็นคนรักษาของ ใครให้ของมาเนี่ยก็จะรู้จักแบบเก็บอย่างดีนะคะ ไพ่ Hermit บอกว่าเหมือนเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เป็นคนรักการอ่านนะ ชอบสืบเสาะสืบค้นนะคะ หาความรู้อยู่เสมอนะ เสน่ห์ของคุณแล้วก็เป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้อะค่ะ ชอบทำงานนะ ชอบทำงานแล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่ active ตลอดเวลานะ นอกจากสืบส่องหาข้อมูลแล้วนะคะ ยังเป็นคนที่ขยันทำงานนะ แต่ เอ่อ แล้วก็เป็นคนชอบ เอ่อ ความตื่นเต้น ความเสี่ยง ความอะไรอย่างเงี้ย เออ มันคือเสน่ห์ของเราเนาะ หมายถึงแบบ เอ่อ อาจจะเป็นคนที่ไม่คิดอะไรมากนะคะ แล้วก็เหมือนกับลุย ลุยไปเลย ทำงานไปเลย ไม่ค่อยคิดอะไรเยอะนะ เป็นคนไม่ซีเรียสร่าเริงแจ่มใสสนุกสนานนะคะ Four of Swords หน้าไพ่อาจจะดูไม่ค่อยดีนะ แต่เก้มองว่าเหมือนเป็นคนที่ อาจจะ มีความเป็น เอ่อ เหมือนกับอาจจะย้ำคิดย้ำทำสักหน่อยนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับมันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะ คือเป็นคนที่เหมือนกับ เอ่อ อาจจะ ปล่อยวางบางเรื่องไม่ได้ ซึ่งมัน มันจะคล้องจองกับตัวเนี้ย คือเป็นคนเก็บเรื่องราวเก็บโมเมนต์ต่างๆใน ในชีวิตอะค่อนข้างเยอะนะคะ เอ่อ ทั้งดีและไม่ดีแหละ เออ แต่เสน่ห์ของคุณคือเป็นคนที่แบบเหมือนจำเรื่องราวดีๆในชีวิตอะ แล้วก็เป็นคนชอบเรียนรู้ เป็นคน เอ่อ เหมือนกับว่าสืบเก่งนะ จริงๆจุดเด่นก็คือสืบเก่งส่องเก่งนะคะ เอ่อ เหมือนกับแล้วก็เป็นคนที่อยู่ไม่นิ่ง ชอบทำงานนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นท้าทายไปด้วยนะ คือก็จะมีจุดโดดเด่นไม่เหมือนกันนะคะ เอ่อ ไพ่ Four of Swords อะ มันเหมือนกับเป็นคนที่คิด บางทีก็เป็นคนที่คิดแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ เหมือนตีกรอบในความคิดตัวเองเนาะ เป็นคนที่เรียบง่าย เอางี้ดีกว่า เป็นคนที่เรียบง่ายทำอะไรอยู่ในกรอบในประเพณีนะคะ เอ่อ แล้วก็แต่บางทีก็อยากจะฉีกกฎออกไปบ้างอะไรเงี้ยนะคะ โอเค นี่คือกองที่สอง เรามาดูกองที่สามค่ะ เสน่ห์ของตัวคุณคืออะไรนะคะ เสน่ห์ของคุณคืออะไร The Emperor Hermit เอ๊ะ ได้ Hermit มาสามสำรับแล้วเนาะ Knight of Pentacles นะคะ Two เอ่อ Ten เอ่อ Two of Cups นะ แล้วก็ Two of Wands อ่ะ เสน่ห์ของคุณคืออะไร เรามาดูกันค่ะ เสน่ห์ของคุณนะคะ The Emperor เป็นคนที่เป็นคนเก่ง เป็นคนมั่นใจนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ เป็นผู้นำเนาะ มีภาวะเป็นผู้นำสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในงานหรือในชีวิตต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มองว่าจริงๆอ่ะเป็นคนเก่งนะ อืม เป็นคนเก่ง Hermit เนี่ยบอกว่าบางทีก็เป็นคนที่ชอบอยู่เงียบๆคนเดียวรักสันโดษนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยวุ่นวายกับใคร ไม่ค่อยยุ่งเรื่องใครเท่าไหร่ ชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบหยิบยื่นโอกาสให้กับคนอื่นนะคะ เหมือนเป็นคนที่ เอ่อช่วยเหลือคนอื่นนะ แล้วก็หยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคนอื่นนะคะ เป็นคนที่ดูแลคนรักนะคะ แล้วก็เอาอกเอาใจเอาใจใส่คนรักคู่รักคู่ครองนะคะ ดูแลเอ่อแม้กระทั่งเพื่อน แม้กระทั่งคนแวดล้อมในครอบครัวอะไรก็ตามเนี่ย จะเป็นคนที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวอย่างดีนะคะ Two of Wands ก็คือเหมือนเป็นคนที่รักสัตว์ดูแลสัตว์นะคะ แล้วก็ใจเมตตานะคะ เวลาใครมีปัญหาอะไรก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนะ แต่บางทีก็ชอบอยู่คนเดียวนะ จุดเด่นก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่ ไม่ยุ่งเรื่องใครนะ ชอบเก็บตัว ชอบอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ หรือบางคนก็อาจจะนั่งสมาธิทำสมาธินะ อยู่กับตัวเองนะคะ กองนี้เป็นคนรักครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งด้วยนะคะอืม กองสุดท้ายนะคะ เสน่ห์ของคุณคืออะไร เอามาดูกันค่ะ เสน่ห์ของคุณ Nine of Pentacles ค่ะ Seven of Wands Six of Cups The World อืมแล้วก็ Nine of Cups นะคะ อ่ะ อันนี้เราอธิบายทีละใบเลยนะ อันนี้ค่อนข้างเป็นคนร่าเริงสนุกสนานนะคะ เป็นคนที่แฮปปี้กับตัวเองนะ ร่าเริงสนุกสนานปลดปล่อยไม่เครียดนะคะ ใครอยู่ด้วยเนี่ยก็คือแฮปปี้มีความสุขเป็นคนไม่คิดมากนะคะ ร่าเริงแจ่มใส นะ แล้วก็เป็นคนชอบท่องเที่ยวเดินทางนะคะ เป็นคนให้อิสระกับตัวเองนะคะ อยากคิดอะไรทำอยาก ทำอะไรทำ กองนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความสุขในตัวเอง ร่าเริงแจ่มใส นะคะ แล้วก็รักสัตว์ด้วย หรือว่าชื่นชมธรรมชาติชอบศิลปะอารมณ์แบบติสมากๆนะคะ บางทีก็นั่งสมาธิคือเป็นคนที่รักตัวเองนะ รักครอบครัวรักสัตว์นะคะ แล้วก็มักจะมีนิสัยเมตตาเอื้อเฟื้อเนาะ คนกองนี้ค่อนข้างมีความสุขกับชีวิตด้วยนะคะ เป็นคนที่เอ่อเหมือนกับว่าพลังบวกค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็แผ่ไปถึงคนรอบๆข้างด้วย ดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างได้อย่างดีนะคะ จิตใจดีมีสมาธิ ทำสมาธิได้ดีรักตัวเองนะคะ ร่าเริงแจ่มใส มีพลังบวกค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ โอเค นี่คือสี่กองไพ่นะคะ เสน่ห์ของคุณคืออะไร ตรงไม่ตรงยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ